สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเกม Storage Hunter Simulator นะคะ มาเปิดคลิปกับภาพสวยๆนะคะ ในตอนกลางวันนะคะ ที่หิมะกำลังร่วงหล่นโปรยปลายลงมานะ แล้วก็ซุ้มนะคะ ถ่ายรูปเล็กๆตรงนี้นะคะ ใกล้กับบ้านของเรานะ น่าจะเป็นซุ้มของคนแถวนี้นะคะ เออเออโอ้เขาก็มาออกกำลังกายตอนเก้าโมงเช้านะคะ ส่วนเราตอนนี้ต้องรีบแล้วนะคะ ของของเราก็ยังอยู่ในโกดังเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้เอาออกมานะ เก็บไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็รีบไปกันเลยดีกว่านะคะ เราก็จะเลือกประมูลนะคะ ใกล้ๆนะ เริ่มที่หนึ่งร้อยสิบสาม คิดว่าน่าจะได้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปเอากล่องนะคะที่ให้คุณลุงนะคะปลดล็อกให้เราด้วยนะ เขาปลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปกันอย่าง โอ้โอ้โอ้ <laughs> เกือบ เกือบรถคว่ำ เกือบรถคว่ำแล้ว ไปเลยบรึ้งนะคะ โอ้โอ้เกือบชน อันนี้ต้องเบรกไว้ก่อนนะคะ เผื่อจะชน แล้วก็เลี้ยวไปเลย ฟูอยากถ่ายรูปตรงนู้นจัง น่าจะสวยนะคะ แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลานะคะ เราต้องรีบทำรอบ อ่า เรียบร้อย กระโดดลงมา ไปเลย เปิดประมูลเลยจ้า เปิดเลย เปิดเลย อ่า สวัสดีค่ะ นี่คือนะคะ คู่แข่งของเรา โอ้รอบนี้น่าจะมีของดีๆนะคะ หวังว่าแบบนั้นนะอ่ะเราโอ้เราสู้นะคะ เราไม่ ไม่ยอมแพ้อยู่แล้วนะอ่ะจัดเลยนะคะ เราไม่ ไม่สนอยู่แล้วนะคะ เราก็จัดต่อไปเลยน่าจะจบที่สักประมาณ สามร้อย สี่ร้อยไหมเอ่ย เพราะว่ามันเริ่มที่หลักร้อยนะคะอ่ายอมแพ้เธอ น่าจะจบที่สามร้อยนะคะ คิดว่านะ น่าว่าแล้วเชียว เขาไม่ยอมนะคะ เราก็ไปต่อนะคะ ตอนนี้เรามีเงินเหลือนะ ยอมเธออ่าเรียบร้อยนะคะ ปิดที่สามร้อยจริงๆด้วยนะคะ อ่าดูสิดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าจะมีใกล้ๆไหมอ๋ออันนี้ตอนบ่ายสามนะคะ ได้อยู่นะ อันนี้มันคนละที่นะคะ เอาเอาไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปรับกล่องจากคุณลุงนะคะ เดี๋ยวคุณลุงเขาจะคิดว่าเราเอ๊ะเราปิดหรือเปล่าเราไม่ไปนะคะอ่าเตียงแล้วก็อันนี้ก็เป็นขยะ โอ้ก็ก็ก็ได้อยู่นะ อันนี้ล่ะ โอ้ย ติดนะคะ ติดติดสี่ร้อยก็ต้องมาลุ้นในกล่องนี้นะคะ ว่าจะได้อะไรดีๆไหมปึ๊บยกมาเลยนะคะ วางปึ๊กอู้ได้อยู่นะ ได้มาสองชิ้นนะคะ ได้มาสองชิ้นนั้นเราเก็บไว้ก่อน เอาอันเนี้ยออกมานะคะ เราจะแยกของแรไว้นะคะ โอ๊ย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 อันนั้นไม่ได้ อันนั้นก็เด็นไม่ได้กระเด็นไม่ได้กระเด็นไม่ได้ เอาเอากลับมาแถวๆนี้ก่อนนะคะ กลัวหาย เดี๋ยวเราก็ขนของอันเล็กๆนะคะ ใส่อันนี้ไปก่อน เพราะเดี๋ยวเราต้องขนของใหญ่ใส่รถนะคะ กระป๋อของเรา รู้สึกสงสารรถตัวเองเหมือนกันนะเนี่ย รถเล็กขนหนักนะคะ ก็เปลืองน้ำมันนะอ่าไปเลยวางซ้อนกัน มีอันไหนอีกไหมเอ่ย เหลือของใหญ่แล้วนะคะ จะวางยังไง วางยังไงดีนะอ่ะ ลองวางเทินๆไว้ก่อนนะคะ วางให้มันซ้อนๆกันแหละ คิดว่าน่าจะได้ วางไปเลยได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ ได้จริงๆเหรออ่ะได้ก็ได้ ได้ก็ได้นะคะ เอ๊ะจริงๆเราควรวางเตียงก่อนนะ เอาจริงๆนะเราก็ควรวางเตียงก่อน แล้วก็วางของไว้ข้างบน อันไหน เอาไหนอะโอ้ยเกะกะเหลือเกิน อ่ะอันนี้อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้ก็สิงกันไปแล้วเรียบร้อยนะอ่ะอ่ะไปอ่ะอันนี้ก็ยกลอยไปเลยอ่ะ ลอย มันจะเป็นไปได้ไหมเนี่ย เย่เป็นไปไม่ได้นะคะ อ่ะ เอาเอาเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน อันนี้มันติดติดกันจนรักใคร่กลมเกลียวไปแล้วนะคะออกไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อันนี้เราก็ลอยออกมาก่อนนะ แล้วก็ อ่ะ อ่ะ อันนี้ โอ้กดยากมากเลย มัน มันผนึก <laughs> มันผนึกประสานเป็นอันเดียวกันไปแล้ว โอเค หลุดออกมาแล้วนะคะ เอ่อ โอเค น่าจะ น่าจะ เออ น่าจะได้ไหมอ่ะ อันนี้ เอาให้ตรงๆนิดนึงนะ ไม่ตรง เอ๊ะ ไปอย่างนี้ได้ไหม เอาความอย่างเงี้ย ติดกล่อง ติดกล่อง ขยับขยับหน่อยแล้ว เฮ้ยเหนื่อยใจเหลือเกิน ตอนนี้เขาก็ให้เรายืมเงินหนึ่งพันนะคะ จริงๆเราไม่อยากจะยืมเลยนะ โอเค มา ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ แบบนี้ได้จริงๆเหรอ เออ ไม่ได้นะคะ มา อ่า วิมันได้อยู่นะตรงนี้ ได้แบบที่ไม่น่าจะได้นะ เออ อ่ะ ได้ไหม โอเค ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วนะคะ มันไม่ได้นี่ โอ้โอ้โอ้หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆเลย บางครั้งเราก็ต้องยอมแพ้ในสิ่งที่ มันทำไม่ได้บ้างนะคะ บางทีเราก็ไม่ต้องพยายามทุกเรื่องก็ได้ เออ มันจะไม่หล่นใช่ไหมไอ้อันหลังอะ มันจะไม่หล่นใช่ไหม ว้ากดกดผิดอีกแล้ว เข้ารถเข้ารถ เฮ้ย ขอละ อย่าหล่น โอ้มันหล่นไหม โอ้ไม่ไม่ไม่หล่นหรอก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราเรา อย่าหล่นนะ โอ้อยากเป็นเงินเป็นทองนะคะ เดี๋ยว ฟิว นั่นไงล่ะ เฮ้ย ไปเลยนะคะ เราไม่ตรงไม่เจออะไรทั้งนั้นนะคะ เราตัดหน้าทุกคนไปเลยนะตอนเนี้ย <laughs> เราก็อย่า เขาว่าผิดเราไม่ผิดนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เรารีบไปกันดีกว่า เราต้องไปร้านของคุณลุงด้วยนะคะ เพื่อไปรับกล่อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะเมื่อกี้ ไม่มีเลยจริงๆนะ <laughs> ไม่มีนะคะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราขับรถดีมาก ไม่ได้ชนใครเลยนะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวไปรับของจากคุณลุงก่อนนะคะ เผื่อจะ ได้ของมาขาย โอ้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 ผิดผิด พิว ลงเลย นึกว่าลงฝั่งโน้น คุณลุง เมื่อวานน่ะ มาแล้วนะ แต่ลุงอะปิดร้าน ใช่ ลุงน่ะปิดร้าน เอ๊ะแล้ว แล้วได้อะไรบ้าง อย่าบอกนะว่าไม่ได้อะไรเลยอะ ไหน ลุง ไหนของอะ ของ ของอยู่ไหนอะ เอ๊ะ อย่าบอกนะว่า กล่องอันนั้นอะมันไม่มีอะไรเลยอะ เออ จริงเหรอเนี่ย เออ มาเอ้ยไม่ใช่ นั่นไง นั่นใช่กล่องหรอไหมอุ้ยใช่นะคะโอ้ โอ้เกือบแล้วดีนะที่เห็นนะก็นึกว่าเอ๊ะ ให้ลุงมาเปิดกล่องแล้วไม่ได้อะไรนี่มัน โอ้โห อ่ะฮือ ตายเลยเนี่ย ตายเลย อืม ดูสิ ไม่คุ้มเลยนะ นี่นะคะ มันก็แบบนี้แหละ ของจริงก็เป็นแบบนี้นะคะ เอ๊ะอยู่ไหนอะ ร้านลุง ร้าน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 ฟูมึนหัวหน่อยนะคะ มาดูคนขับรถไม่เก่งนี่ เออ มาดีจ้า อย่างน้อยรอบนี้เราก็ไม่ชนคนนะคะ ลุงอย่าเพิ่งปิดร้าน ขายของ อ่ะหมดเนี่ย โอเค ขอบคุณค่ะ ไปละ ไปละ ตอนนี้รีบละ เฮ้จะประมูลทันไหมเนี่ย ปิดตอนห้าโมงนะคะ ฟิว เราต้องไปทางไหนอะทางนู้น อืม ชน ชนหมดเลย ชนหมดเลย ไปแล้วชูดีนะที่อยู่ใกล้เนี่ยพอจำทางได้ ถ้าอยู่ไกลแล้วก็ จำไม่ได้แน่นอนนะคะ สวัสดีจ้า มาแล้ว มาแล้ว เออ ชนให้หมด โห เกือบพอดีเลยนะคะเนี่ย เพราะเขาปิดห้าโมงนะ อืม เออ ไหวไหมเนี่ย อย่าสู้กันเยอะ มันดูไม่ค่อยจะมีอะไรเลยอย่างในนั้นน่ะ พอเธอขอร้อง ขอร้อง โอเค เราได้นะคะ โอ้ มีถุงซานต้านะคะ สี่สิบแปด แล้วก็ พูว่าปาคิดแชร์นะคะ อันนี้น่าจะเป็นขยะ โต๊ะอีกแล้วเหรอ เหนื่อยใจกับโต๊ะเหลือเกิน โหขยะ โอ้โห โอ้โห นี่ขวดก็ขยะ อ่า อันนี้ไม่ใช่ขยะ อันนี้ โอ้ ก็ดัง Jingle Bell นะคะ คริสต์มาส bell อีกแล้วเหรอ ล็อกอีกแล้วนะคะ แต่ยังไงเราก็ต้องพาไปเปิดนั่นแหละ <laughs> เราก็ต้องพาไปเปิดอยู่ดี รอบนี้ไม่ไม่ได้ของแบบดีๆเลยนะ แต่ก็ โอเคนะคะ มันก็อยู่ใกล้แหละ ขายใกล้ๆ อันนี้ก็ ขายไปขายไป เพราะว่าของจริงนะคะ บางทีเราประมูลสูงนะ แต่เห็นเขาก็แบบไม่ได้ของดีๆก็มีนะ ในรายการอะนะคะ ที่เขาทำรายการให้ดู อืม วางเข้าไป อ่ะ ทีละชิ้น ทีละชิ้นนะคะ เลย ทำไมเนี่ย อึ๊บอึ๊บ อ่า เรียบร้อย Jingle bell Jingle bell แล้วก็อะไรอีก อ่ะ อันเล็กๆ อันเล็ก โอ้โอ้ เดี๋ยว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  อ่ะ อันนี้ใส่ลงไปแล้วก็ถุงของซานต้านะคะ ใส่ไปเลย ทีนี้เราก็เหลือของใหญ่กับของปลดล็อก อันนี้เราเหลืออะไรอ่ะ อันนี้มีของแรนะคะ ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่ อันนี้มีของแรนะคะ เนี่ยเหลือของใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะ โต๊ะเต๊ะเนี่ย เออ ได้นะคะ แต่สภาพโต๊ะเนี่ยไม่รู้จะขนไปยังไง มันจะไปยังไงล่ะเนี่ย อืม เอ๊ะ เอ๊ะ ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ได้จริงๆเหรอ อ่าได้ก็ได้ อ่ารีบไปก่อนนะคะ ที่แบบว่า ร้านคุณลุงจะปิดนะ วู้ฮู้ อู้ ขอโทษค่ะ ชนคนไปแล้ว <laughs> ไปเลยนะคะ ปู อู้ เออเออ รถมันแรง รถมันแรง <laughs> รถมันแรงไปหน่อย โทษทีนะคะ <laughs> ถ้าเป็นเรื่องจริงเราก็ตำรวจจับเราไปแล้ว <laughs> ชนคน อึ๊บ ห้าวาง ลุง รับของหน่อยจ้า เร็วๆ ให้หมดนี้เลย เยี่ยม ไปแล้ว เดี๋ยวมาใหม่นะลุง ถอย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 เออ เมื่อไหร่จะเลิกกดผิดสักทีนะ ไปเลยนะ ตอนนี้น่าจะเหลือเหลือโต๊ะนะคะ เหลือโต๊ะ แล้วเราก็ไปให้คุณลุงปลดล็อกกล่องที่มันล็อกอยู่นะคะ เดี๋ยวขอ เขีย <laughs> เดี๋ยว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  เฮ้ย เมื่อรถมาอยู่ในมือของคนที่ ขับรถ แบบนี้ มันก็จะเจอสภาพแบบนี้นะคะ อ่ะ วางวางไปก่อน แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ อืม เรียบร้อย วางวางวาง ขอละ ขอล็อก ขอร้องละ นะ อืม อ่ะ เนี่ยวางตรงหลังคาเลยนี่แหละ <laughs> มาตรงหลังคาเลย เอาให้จบจบกันไปนะคะ นี่ไงล่ะ ตุ้ม ขอละ โต โอเค โอเค โอเคนะคะ โอเค เสร็จแล้ว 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 ไปแล้ว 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 เดี๋ยวเราต้องไปหาร้านลุงแล้วก็ร้านลุงอีกทีนะคะ ลุง อย่าเพิ่งปิดร้านเด็ดขาดนะโหตอนนี้ หัวเวลาใกล้ เดี๋ยวนะ เอ็ด เราเลย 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 ถอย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 โห เวลา เวลาไปเร็วมาก เวลาไปเร็วมากนะคะ ทำไมถอยช้ากว่าเดินไปข้างหน้าล่ะเนี่ย โอ้ เราพยายามไม่ชนใครนะคะ โอ้ เรียบร้อย ไปเลย ลุง อย่าปิด อย่าเพิ่งปิด ไม่อยากเอาตุ๊กตาบ้าน เร็ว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  ลุง เออ เอาโต๊ะไป ไม่ กล่องไม่ขาย ตอนนี้ไม่ฟังลุงพูดอะไรลุงพูดไปเลย ตอนนี้ไม่ฟังนะ แล้วเจอกันใหม่ลุง ลุงเขาอาจจะสวดเรื่องที่ ที่เราแบบขับรถชนคนหรือเปล่า เราเราเราไม่สนแล้วนะตอนเนี้ย ไหนอะร้านลุง ลุงอย่าเพิ่งปิดร้านลุง โอ้พอดีนะคะ เอียด เฮ้ยถอยถอยถอย จะได้หน่อยโอเค ลุง มาแล้ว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  ลุง อันล็อกให้หน่อยจ้า โหแปลว่ารอบที่แล้วนะคะคือปลดล็อกอะยี่สิบดอลเออ เราได้มาแค่น่าจะสิบนะถ้าจำไม่ผิด ก็คือ อืม ตามนั้นนะ ขาดทุน เออ เราก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำมันน้ำมันเราก็ ยังเหลืออยู่นะคะ งั้นเราก็ ทำอะไรดีอะ เรา เอ ทำอะไรดีนะ มีไหนให้น่าเที่ยวบ้างเอ่ย อืม อันนี้คือ อันนี้คืออะไรเอ่ยยังไม่เคยไปเลยอะ มันเป็น Equipment กับ Military Expert โอ๊ะ อ่าลุงเด้ง ลุงปิดประตู ใส่รถเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนี้กันนะคะเขาบอกว่าเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ อุปกรณ์สวมใส่นะหน้าแล้วก็เกี่ยวกับทหารนะคะ เดี๋ยวเราก็ ขับรถไปเล่นๆกันนะ อ้ายติด ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้เหรอ ในนี้ไม่ใช่หรอก อันไหน อ๋ออันนี้ โอ้ ลุงเขาปิดร้านแล้วนะคะ เกี่ยวกับอืมเชี่ยวชาญเกี่ยวกับอุปกรณ์ทางการทหารนี่เอง ตอนนี้เราก็กลับบ้านกันดีกว่านะคะ เพราะว่าวันนี้เราไม่มีอะไรแล้วนะคะเราก็จบวันนี้ไปอย่างเร็วมากๆนะคะ ก็สี่ทุ่มนะ ถ้าวันนี้เราจบเร็วแปลว่าเราก็ได้นอนเร็วนะคะ โอ้ อันนี้ก็ การตกแต่งภายในเมืองนะคะ ก็ไฟวิบแวบวิบแวบนะคะ เพราะตอนกลางคืนเนี่ยก็ไม่ค่อยมีผู้คนออกมาแล้วนะ เขาน่าจะ กิน ไก่งวงกินเลี้ยงกันนะคะ พบปะสังสรรค์ในครอบครัวนะ โอ้ อันนี้ก็ อันนั้นปั๊มน้ำมันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว เราไปเติมดีกว่านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่ง <laughs> เขาจอด เขาจอดให้เราไปเลยนะ อ่ะ อ๋อ โทษ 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 เดี๋ยวเราเติมน้ำมันกันก่อนดีกว่านะคะ โอเค เรา ก็ เติมเต็มแล้วนะ อันนี้น่าจะเป็นร้านขายรถนะคะ โอ้ มีรถหลายแบบเลยนะ อ่า อันนี้หรือเปล่ารถที่เราจะต้องซื้อ วันนี้หน้าตาเหมือนรถกระป๋อของเราเลยนะคะ แล้วก็อันนี้รถรถใหญ่ โอ้ ใหญ่กว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดูบึกบึนด้วย แต่คิดว่าน่าจะยัง ไม่มี <laughs> ไม่มีเงินแน่ๆนะคะ แล้วเราก็ กลับบ้านกันดีกว่า อ้อ เขาให้เรากดแท็บนะคะ เมสเซจ อ๋อ ลุงบอกว่าเสร็จแล้วนะ แต่ก็ไปรับไม่ได้อยู่ดีนะคะ เพราะลุงปิดร้านแล้ว เดี๋ยวเรามาทำ อันนี้ก่อนนะคะ เขาบอกว่าให้เรายืมเงินแต่เราไม่อยากยืมเลยอะ แต่ก็ต้องยืมนะคะ อืม จะชำระเท่าไหร่ดี ยิ่งชำระ ยิ่งชำระนานนะคะ ดอกมันก็จะยิ่งสูงนะ เราคิดว่าตัวเรา <laughs> จะ จะได้คืนเมื่อไหร่ อืม สัก อืม อ่า สักเก้า เก้าเดือนไหม ตอกสูงจังสักแปด อืม แปดก็ได้นะคะ อ่า โอเค <laughs> นี่เราก็ อันนี้เราก็ใช้นี่ได้ด้วยนะ แล้วก็ ไปที่ buy fixing tool นะคะ แล้วก็ repair broken item นะ เดี๋ยวเราก็มาซื้อเครื่องซ่อมกับเครื่องสแกนกันก่อนนะคะ โอ้ อันนี้นะคะก็จะมี เครื่องมือขึ้นมานะอีกหนึ่งช่องนะคะ ตอนแรกคิดว่าอยู่ตรงนี้ซะอีกอันนี้เป็น skill ไม่ใช่นะคะ อันนี้เครื่องมือเราก็เอาที่ซ่อม อืม โอ้โหเราไม่พอนะคะ ขอกู้อีกได้ไหมอะ <laughs> โอ้ไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คือเราให้จ่ายเงินแล้วเราต้องเลือก งั้นเราคงเลือกเครื่องซ่อมไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาทำเครื่องนี้ทีหลังนะ โอเค แล้วเขาก็ให้เราเนี่ย ซ่อมไอเทมที่แตกหักนะคะ เราก็กลับบ้านกันก่อนนะคะ เพราะของเราอยู่ที่บ้านนะ ไม่แน่ใจว่าจะซ่อมอะไรได้บ้างนะคะ เลเวลสองเอง ปิ้ว นี่เริ่มชำนาญแล้วนะคะขับรถ ฟูอือ <laughs> จอด โอ้จอด จอดเลย ไม่เคยจะตรงเลย อ่า เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ออกมาสิ ออกมา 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 อ่า เดี๋ยวเราก็ไปดูของในนี้กันนะคะ น่าจะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ายังเป็น question mark อะงั้นเราก็ อืมใส่ลงไปก่อนนะคะ น่าจะต้องมารอซ่อมวันพรุ่งนี้นะ โอเค วันนี้นะคะเราก็จบกันไปแล้วนะ พร้อมกับหิมะนะคะที่กำลังตกโปรยปลายลงมานะคะ เอาไว้เรามาพบกันใหม่นะคะใน อี พี หน้านะ วันนี้เราจากลากันไปกับภาพสวยงามของหิมะนะคะ ที่กำลังตกในยามค่ำคืนนะคะ บ๊ายบายค่ะ